ลุงลุงลุง ลุงเช้าแล้วตื่นลุง ลุง ลุงเอ้าลุง เศร้าแล้วเศร้าแล้วพ่อใหญ่ ตื่นได้ไหม โอ้โห เสียงจิ้งหรีดร้องอีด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 กับหมอกหนาหนายามเช้าเช้า ตีห้าสี่สิบนะครับผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนอุ้ยฟังเสียงไอ้นี่ร้องมันไพเราะดีว่ะ ดูอ่ะ อีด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 อ่ะ เออดีเว้ย เออโอ้ทำไมลุงแกทำไมนอนตื่นสายอย่างเลยว่าลุงมันเช้าแล้วลุงเออ หมอกหนาเอออุ้ยหมอกสวยก็ดูไป เราไปอ่าหาวิ่งหาเลาะดีกว่าว่าเขาดูไปดีกว่าครับผมนะ เออต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมนะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ถ้าคุณชอบเกมนี้นะผม เอาตื่นแล้วเว้ยตื่นแล้วเว้ยลุงแกตื่นแล้วเว้ยสตาร์ทเครื่องลุง ไปกันต่อครับผมนะโอ้ช่วงเช้าๆแบบนี้นะผม เออลุงลุงลุงเปิดไฟหน่อยละกันคือผมจอดนอนตรงนี้ทั้งคืนเลยนะทุกคนดูนะคือมันถ้าถ่ายตอนกลางคืนมันจะมืดเกินไปนะทุกคนผมก็เลย เอาเก็บไว้ถ่ายตอนเช้าโอ้โหลุงตื่นมาแกก็ขับรถลุยโคลนเลยเว้ย เออ ขับรถขึ้นเนินเลยเว้ยลุงเอ้ย เออมันต้องใส่เกียร์หนึ่งใช่ไหม เออข้างหน้าเปิดได้ป่ะ เออโอเค โอ้โหลุงแกนี่แบบ นอนเต็มอิ่มนะนอนทั้งคืนเนาะ <laughs> ลุงแกไปตั้งแต่ทุ่มหนึ่งแล้วก็ดูนอนบนรถเลยนะ เออมึงจะไปเอา ขาหลังลงอีกด้วยนะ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 ทำไมล้อหลังมันต้องเอียงลงตลอดเลยวะเนี่ยอ๋อล้อหลังมันหนักกว่าเหรอ น่าจะใช่ครับคนดูครับ เออว่ะ ไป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  นะครับผมเราต้องเดินทางไปข้างหน้านะครับเดินทางไปข้างหน้าแล้วทำไมมึงล็อกทำไมเนี่ยมันร้อนเหรอหรือไง โว้ไปเร็วไม่ได้นะทุกคนทางตรงนี้นะ ไปเร็วบ่ได้เด้ไปเร็วบ่ได้เด้โว้ โว้ทางข้างหน้า เฮ้ยนี่คือทางใช่ปะเนี่ยอันนี้คือทางใช่ปะเนี่ยผมผมกลัวลื่นมากเลยคนดู เราต้องค่อยๆไปนะทุกคนนะ ชิบหายแล้วโอ้โหแล้วผ่านมหาปลัยกู ผ่านมหาปลัยอีกแล้วจ้า ผ่านมหาปลัยอีกแล้ว เอ้ย ผมว่าต้องหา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 อะไรเกาะไว้ดีกว่าคนดู ผมว่าเราหาหาที่เกาะไว้ดีกว่าวะเออเพื่อความสบายใจอะไรอย่างงี้เนาะเออ เพื่อความสบายใจเราเกาะไว้หนูบนต้นไม้หนุน หนุนให้มันเกาะไปเออ เออนี่ไงเออดึงช่วยดึงช่วย เออเน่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 ให้มันดึงไว้มันดึงไว้เออนี่แหละ นี่แหละเออ อย่านะโยอย่านะลุงนะอย่าขับตกเด็ดขาดนะนี่ที่เปิดจุดจุดที่สองของเรานะคนดูนะเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมว่าผมหาที่เกาะดีกว่าคนดูไม่ไหวไม่ไหวเดี๋ยวเดี๋ยวผมหาที่เกาะก่อน กูเกาะไว้ก่อนแล้วเว้ย กูเกาะไว้ก่อนแล้วเว้ยเพื่อความปลอดภัยเว้ย เดี๋ยวล้อหลังมันเป๋ เผื่อมีอะไรเป๋ๆมันจะได้ช่วยกันถูก อันนี้หน่อย เอาบักคาเนี่ยมันก็ไม่ดึงกูไว้อย่างหล่ะ เปิดจุดดิลุง เออโอ้ยเดี๋ยวเรามาดูจุดกันนะทุกคนนะ โอ้โหอันนี้คือจุดขายไม้นะคนนะเออเดี๋ยวเราวิ่งเปิดจุดก่อนแล้วกัน จุดต่อไปที่จะเป็นก็คือจุดบริเวณตรงนี้นะครับเราต้องวิ่งไปแล้วก็เลี้ยวเลี้ยวออกขวานะทุกคนนะ ไม่รู้มันเป็นสะพานหรือเป็นอะไรเนี่ยโอ้โหเป็นสะพานหรือชิบหายแล้วกูจะไปยังไงวะเนี่ย น่าจะเป็นสะพานว่ะคนดูเราต้องวิ่งออกตรงไปแล้วก็วิ่งออกขวานะทุกคนนะ ไปกันเลย ถ้าเราไม่ตกเขียวก่อนนะมันก็อาจจะไปได้นะครับผมนะ <laughs> ถ้าเราไม่ตกเขียวก่อนนะครับผม เอ๊เกเดอร์มหาปลายไว้ผมเลยอยากชอบเลยชอบท่าขับลุงมากเลยนะผม เอฟ ซี ลุงนะลุงนะ <laughs> ลุงหรือเปล่าเนี่ยลุงเออ ผม เอฟ ซี ลุงนะ เฮ้ยติดอะไรอีกวะเนี่ย ติดไอ้ผานเกตมหาปลายอีกแล้วเหรอ เอาอีกแล้วเหรอ ติดอีกแล้วเหรอ เอาตรงนี้ดีกว่าเว้ย ติดอีกแล้วเหรอลุง เออเดี๋ยวให้เขาดึงช่วยไง เออให้เขาดึงช่วยให้เขาดึงช่วยโอเค ให้เขาดึงช่วยหน่อยละกันเนาะ เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ก้าว ให้เขาดึงช่วยนี่ครับผม เออเดี๋ยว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  เว้ยมันก็เป๋มาแท็กซี่แล้วบัดนี้เนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวมันเป๋เกินไปครับคนดูครับมันเป๋เกินเป๋เกินเราต้องคือวิ่งตามเหวอย่างนี้เราต้องใช้ใช้ที่ดึงครับใช้ที่ดึงโอ้ โอ้ ใจเย็นๆ โอ้ยไปแล้วจ้า โอ้ย โอ้ มันต้องใช้ที่ดึงใช้ที่ดึง โอ้ต้องใช้ที่ดึงช่วยเลยอ่ะ เฮ้ยแล้วผมจะบิดรถยังไงวะเนี่ย ชิบหายแล้วกูนู่นต้นไม้ต้นนู้นถึงหรือเปล่าไม่น่าถึงว่ะ เฮ้ยถ้าผมตดปลดตรงนี้มันก็ไหลตกเขียวไปเลยดิ ลุงเอ้ยผมบอกให้ขับช้าๆลุงเอ้ย ผมบอกให้ลุงขับช้าๆ ผมบอกลุงแล้วไม่ใช่เหรอลุงนู่นนู่นมีต้นไม้ต้นนู้นอยู่โอเค โอ้ลุงเอ้ยผมบอกให้ลุงขับช้าๆยังได้อยู่คุณดูยังได้อยู่ อ๋อมันต้องมีหัวฉลาดนิดนึง โอเคต้องต้องมีที่ดึงครับทุกคนนะมันต้องมีที่ดึงอ่ะ โอเคโอเคกูลอยแล้วตอนนี้ เออ เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดึงเบรกมือไว้ได้ปะ ดึงเบรกมือไว้ได้ปะ ดึงเบรกมือไว้นะ เออผมดึงเบรกมือไว้อยู่นะทุกคนตอนนี้นะ อ๋อแล้วก็เดี๋ยวเราจะทำการเกาะ เกาะต้นไม้ข้างหน้านี้ไว้นะครับนี่เออ เย่ผมดึงเบรกมือไว้นะตอนนี้นะ เออโอ้ยถ้ามันมีต้นไม้มัน คือแบบมันช่วยได้เยอะเลยถ้ามีต้นไม้เนี่ย มันช่วยได้เยอะเลยแล้วผมจะลงไปทางนี้ยังไงวะเนี่ย ฮะ ผมจะลงไปข้างล่างยังไงวะเนี่ยโอ้โห เนี่ยผมจะลงไปวิ่งข้างล่างไงวะคนดู โอ้โหชิบหายแล้วกูโอ้โหทางเรามันไปนู่นเลยอะ โอเคไม่เป็นไรเราวิ่งตามทางไปนู่นก็ได้เพราะว่าเราไม่สามารถลงไปข้างล่างได้นะ เราวิ่งไปนู่นแล้วก็ไปออกขวานู่นมาตรงนี้ก็ได้โอเคไม่เป็นไร คือทางนี้เราก็ได้แค่มองอ่ะแค่นั้นแหละ เออ ไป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 ไต่เขาไปเลยครับผม เอ้ยพระเจ้าไต่เขา เออมึงจะไปไหลลงอีกด้วยน่ะนะ โอ้ยพอไงเอ้ยเจ้าก็ค่อยๆไปได้เพียง โอ้โหแม่งทางแม่งบาดเสียวจัดเลยคนดู เขาเขามากๆเลยทางนี้เป็นเขาเลยอ่ะ ภูเขาเลยอ่ะ นี่ไปเลยไปเลย คือเสียงตรงนี้มันสามารถทำอะไรพังได้หมดเลยเบรกมือเบรกมือเดี๋ยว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  ไปเกาะนู่นเลยมึงไปเกาะตรงนู่นเลย เออเราต้องรีบดึงเบรกมือไว้ก่อนนะทุกคนนะ นี่นี่มันเป๋ไปแล้วเห็นป่ะน่ะ เป๋ไปแล้วถ้าไม่มีสลิงนี่เรียบร้อยแล้วเนี่ย เออเดี๋ยวเดี๋ยว ดึงเบรกมือไว้เบรกมือไว้ เบรกมือเบรกเบรกมือก็เอาไปอยู่เลยจ้าจังหวะนี้เดี๋ยวเบรกมือไว้ก่อนเบรกมือไว้ก่อนเบรกมือไว้ก่อนลูกพี่ เบรกมือไว้ก่อนนะ ผมอยู่เกาะข้างหน้านะ เออ เบรกมือไปก่อนเด้อเบรกมือไปก่อนเด้อ เดี๋ยวนะ ไปไปไป เออดึงซอยนะดึงซอยนะสลิง เออนั่นแหละโอ้โห โอ้โหโอ้โหเป๋ โอ้เบรกมือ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 แม่งก็เอาไม่อยู่เย้ย เฮ้ยมันต้องไปเกาะนู้นไปเกาะไกลๆเลยนะทุกคน เกาะอย่างต้นนู้นเลยอ่ะ นู้นอ่ะเกาะไกลๆไปเลย เออเดี๋ยวให้เขาเกาะหน้าไปก่อน ให้เขาเกาะหน้าไปก่อนนะ ให้เขาเกาะหน้าขึ้นไปก่อนนะ โอเคโอเคขึ้นได้แล้ว เออโอเค โอเคครับผมขึ้นได้แล้วครับทุกคนครับ เออยังถือว่าดีนะมันมีสลิงแบบสลิงช่วยอะไรอย่างงี้นะทุกคนนะ เออ ไม่เหมือนรอบรอบแรกไอ้เหี้ยแบบ ไปโคตรยากอ่ะ ดูมันเลื่อนมันจะเลื่อนตกอย่างเดียวเลยอ่ะ มันจะเลื่อนแบบเลื่อนตกอย่างเดียวเลยคนดูโอ้โหไม่ไหว ไม่ไหวไม่ไหว มันจ้ามากมันจ้ามากเราพยายามเบียดขวางหัวไว้ก่อนนะ เออพยายามเบียดไว้ก่อนนะทุกคนนะ เบียดไว้ก่อนละกันก็เบียดไว้ก่อนละกันเนาะอืม ใครชอบเกมนี้ก็ดูได้ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องดูนะครับผมนะเออไม่ยากไม่ยาก นี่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 อย่าไหลไปยังสั้นไหมล่ะ อย่าไหลไปยังสั้นไหมล่ะ เออ ไม่เอ้ยมันหวาดเสียวซะเหลือเกินเลย เบียดขวาอย่างเดียวก็ดูเบียดขวาอย่างเดียว โอ้โหอันนี้รอยแมคโครมาทำหรือเปล่าเนี่ย ผมเบียดขวาอย่างเดียวก็ดูเออเบียดขวาอย่างเดียวจังหวะนี้ เออเบียดขวาไว้เบียดขวาไว้เออ เบียดขวาไว้เบียดขวาไว้เออนู่นนู่นถึงทางแยกแล้วถึงทางแยกแล้ว ใจเย็นใจเย็นใจเย็นจะได้ลงเขาเลยเว้ยจะได้ลงเขาเลยใจเย็นลุงก่อน ลุงลุงลุงใจเย็นลุง โอ้หักขวาอย่างเดียวก็ดูผมหักขวาอย่างเดียวจังหวะนี้อ่ะ เออ เออเรียบร้อย เรียบร้อยแล้วมันเรียบร้อยแล้ว อันนี้คืออะไรอ่ะนี่คืออะไรอ่ะ ออฟออฟล็อกคืออะไรอ่ะอ๋อมันล็อกอ๋อล้อหลังมันก็ล็อกอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ โอ้โหโอ้โหไม่ได้เราไปไม่ได้เราไปไม่ได้เพราะว่าเรามีเกตเรามีผานเกตเราไปไม่ได้ เราไปไม่ได้เราไปไม่ได้เออเรามีผานเกต เราต้องไปที่แบบสูงสูง เอออย่างข้างหน้านี้นะผม นี่เลยนี่เลยนี่เลยลองไปอย่างนี้นะทุกคนนะ ปืนปืนโอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหเราต้องเลี้ยวขวานะทุกคนนะเลี้ยวขวาออกไปนะครับ ตรงนี้ทางนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็นน้ำลึกหรือเปล่านะแต่ก็ผ่าไปได้อยู่ดี อ๋อไม่ลึกไม่ลึกโอเค อ๋อไม่ไม่ไม่ค่อยลึกสักเท่าไหร่ไม่ค่อยเต็มล้อเนาะ โอเคโอ้โห โอ้นี่มันออฟโรดที่แท้ทรูนะครับผมนะโอ้โหดูทางว่ะ ไอ้เหี้ยทางอย่างโหดเอ้ย อย่านิ่งดิลูกพี่พี่แกอย่านิ่งดิลูกพี่ พี่อย่านิ่งอย่างนั้นดิลูกพี่เอ้ย ไม่เป็นไรมา นิ่งนักใช่ไหม เรามีตัวช่วยครับทุกคนครับอ่าเรามีตัวช่วยอยู่แล้วเราเราจะไปห่วงอะไรเรามีเอ้า กดล็อกไปแล้วไม่ใช่เหรอ เรามีตัวช่วยอยู่แล้วนี่เลยนี่เลย อือโอ้ตัวน้อยๆนึง เฮ้ยตัวเล็กก็ตัวเล็กก็เอ้ยตัวเล็กก็เสียวได้เว้ย เอ้ยตัวเล็กก็ไปได้เว้ยฮ่าฮ่า เล็กแล้วไงไปได้แล้วกันเย็ดแม่ ว้าวโอ้โหดูดูทางว่ะ มันไหวหรือเปล่าวะเนี่ย อือดูดูผ่านหน้าเอาผ่านหน้าเปื้อนหมดแล้วครับดูครับผ่านใต้ท้องก็เปื้อนครับ ไอ้ผานใต้ท้องนี่แหละไอ้มันผ่านมหาปลัยเลยเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเบรกมือไว้ก่อนเบรกมือไว้ก่อน อ๋อ มันต้องหาที่เกาะก่อน ไม่หาไม่ได้ครับผม โอ้ย เออ แม่ไปเลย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  เออเออนี่แหละอึบอึบอึบ โอ้ โอ้สลิงดึงไม่ไหวอ่ะ มันติดผานเลยมันติดผานใต้ท้องอ่ะดิ เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นก่อน ติดผานใต้ท้องอ่ะดิ หาดึงไกลๆนู่นเลย มันติดผานใต้ท้องอ่ะดิลูกพี่ โอ้ดูดูมันดึงผานยุบลงเลยอ่ะคนดู ดึงผานยุบลงเลยนะโอ้โหอะไรวะเนี่ย อืด ชิบหายแล้วไงเอาไงดีวะเนี่ย เอาไงดีวะเนี่ย เอาไงดีวะเนี่ย เอาไงดีวะเนี่ยเฮ้ย ปึ๊บเอาไงดีวะเนี่ยเอาไงดีวะเนี่ยคนดู เอาไงดีเอาไงดีเนี่ยเอาไงดีเนี่ย เอาไงดีเนี่ย ชิบหายแล้วไงดึงข้างหลังปะดึงข้างหลังปะ ลองดึงข้างหลังดูปะ เออดึงข้างหลังดูปะ ดึงข้างหลังดูดิ เอาข้างหลังกูดึงบ้าไม่ได้ดึงข้างหลังไม่ได้ อ๋อมันต้องเอาข้างหลังมา ปึ๊บแล้วก็แบบมาต่อมาต่อกับข้างหน้า ต้องเอาข้างหลังไปต่อข้างหน้าแล้วกูจะต่อไงเนี่ยแล้วกูจะติ๊กยังไงเนี่ย โอ้ อ๋อ อือแล้วไข่แม่งทักมาวะไอ้เหี้ยเอ้ย เงี้ย เออนี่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 เออดึงไปอย่างเงี้ย เออดึงไปเลยดึงไปเลยดึงไปเลย เออนั่นแหละนั่นแหละดึงไปเลยดึงไปเลย เออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละเออนั่นแหละเออนั่นแหละ เออนี่ขึ้นได้แล้วขึ้นได้แล้วคุณดู ไปแล้วจ้าอยู่ไม่ได้ ไปแล้วจ้าเออเอาเรามาติดตรงนี้อีกโอ้โห ตรงนี้ไม่เป็นไรตรงนี้ไม่เป็นไร ตรงนี้เราสามารถเอ่อหาที่ดึงอะไรก็ได้เออ เอออ่าโอ้ไอ้ผานมหาปลัยกูอยากเอาออกจริงๆนี่ เออ คือไอ้ผานนี่เอาตรงนะภาระสุดๆเลยนะคุณดูนะ เออ ผานนี่ภาระสุดๆเลย โอ้ไม่เคยเห็นผานอะไรที่มันภาระขนาดนี้เลยเนี่ย เอ้ยหนอ ติดอีกแล้ว คือรับบทเป็นออฟโรดเลยครับทุกคนนะรับบทเป็นคนขับรถเกรดเดอร์ที่แบบ มหาปลัยที่สุดในโลกอ่ะเออ ดูดึง เฮ้ยแต่สลิงนี่แรงมากเลยนะก็ดูนะ แรงมากเลยอ่ะ โอ้โหแล้ววันไหนเราจะไปถึงวะเนี่ย เย้ย วันไหนเราจะไปถึงวะ มืนไปเลยครับทุกคนครับแน่ เดี๋ยวลุยไปเลยครับผมนะทางอันนี้ทางใคร ทางใครลุยไปวะเนี่ย รอยทางใครลุยไปวะเนี่ยแม่งเอ้ยดูทางข้างหน้าว่ะ โอ้อย่างโหดเลยเนี่ยโอ้ย เกรดเดอร์มันก็เกรดไม่ได้เลยมองไอ้เกรดเดอร์ก็ไม่เห็น มองผ่านก็ไม่เห็นเกรดเดอร์บ้าอะไรวะ อือเอาอีกแล้ว ผมชอบลุงแกขับมากเลยอ่ะ ผมชอบเวลาลุงแกขับอ่ะเออดูแบบน่ารักดีอ่ะน่าลงน่ารักอะไรเงี้ยโอ้นกตื่นเลยเว้ย เออโอเคผ่านได้ผ่านได้ ผ่านไม่ได้เราก็ดึงช่วยนะครับผมนี่ ผ่านไม่ได้เราก็ดึงช่วยไปเลยดึงช่วยไปเลย โอ้ดูทางข้างหน้าว่ะ โอ้กูไม่อยากจะเล่นแล้วแบบนี้ไอ้เหี้ยโหดเกิน ผมนึกว่ามันเป็นมันเป็นแบบหมู่บ้านไม่โหดนะทุกคนแบบแม่งโคตรโหดอ่ะ โหดมากอะแบบเนี้ย โหดจริงโหดจริงโหดจริงแบบนี้โหดจริง เออเนี่ยถ้าไม่ดึงช่วยมันไปไม่ได้เลยอ่ะ ถ้าไม่ดึงช่วยไปไม่ได้เลยนะคนดูนะ โอ้ โหดชิบหายเลยทางบ้าอะไรวะเนี่ยโอ้โหดูอ่ะ โอ้ยทั้งเนินทั้งอะไรก็ไม่รู้ เฮ้ยอันนี้มีมีทางไปได้คนดูมีทางแยกไปได้นี่หว่า อ๋อ เราจะตรงไปได้หรือจะแยกมาก็ได้นะแต่ผมจะเลี้ยวเลี้ยวไปดีกว่าป่ะเนาะ เออ ทางโหดจัดโหดจัดโหดจัดจริงโหดจัดจริง ดูเด็ดติดอีกแล้วเนี่ย โอ้โหแม่ง ถ้าไม่มีสลิงนะ ถ้าเกมนี้ไม่มีสลิงนะ ผมว่าน่าจะติดติดกันเต็มอ่ะ เออเออเนี่ยผมจะเลี้ยวไปนะคนดูนะ โอ้เลี้ยวไปอาจจะไม่โหดเท่าตรงไปเว้ย ขออนุญาตเลี้ยวเลยแล้วกันเนาะ เลี้ยวไปอาจจะไม่โหดเท่าตรงไปเว้ย นี่ดึงช่วยเลยแล้วกันเนาะ อือเอาดึงดึงซอยเนี่ยหำ ดึงซอยเนี่ยหล่าเอ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปต่อข้างหน้าอีก ปึ้งเอ้ย ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ไอ้เหี้ยเอ้ยเอา คือ อันนี้ดึงดึงช่วยนะทุกคนนะมันดึงช่วยอยู่นะครับเนี่ย เออถ้าไปดึงช่วยไปไม่ได้ขนาดนี้หรอก เออ โอเค โอเค โอ้ โอ้ ติดอยู่ในป่าคนเดียวเลยเว้ย เออ อ่าดึงซอยเนี้ยดึงซอยเนี้ยล่ะเอ้ย ติดอะไรวะติดต่อไม้เหรอ โอ้ยติดต่อไม้ติดต่อไม้คนดูติดต่อไม้ไปไม่ได้ถอยก่อนถอยก่อน โอเค โอเคครับคนดูครับเดี๋ยวเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันเฮ้ยตรงข้างหน้าเป็นอะไรเป็นหมู่บ้านแล้วเว้ยเป็นหมู่บ้านแล้วข้างหน้าเป็นหมู่บ้านแล้วคนดู โอ้เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะทุกคนนะสำหรับเจ้าเกรดเดอร์คันนี้ว่าจะมาหาปลาไหลขนาดไหนนะครับผมนะเดี๋ยวจะมีรถใหม่ๆมาให้ดูอีกนะทุกคนนะ เออเดี๋ยวผมจะผมจะอนาคตเดี๋ยวซื้อ SnowRunner มาให้ดูแล้วนะครับผมนะโอเคเจอกันใหม่ครับสวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีครับ